สำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นอนุสรณ์100ปีมรณกาลหลวงปู่ศุขนะครับเนื้อทองแดงนะครับมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 200,000 เหรียญนะครับบล็อกหน้ามีทั้งหมด2บล็อกแม่พิมพ์นะครับบล็อกหลังมีเพียงแค่1บล็อกแม่พิมพ์เท่านั้นนะครับข้อมูลที่ผมพูดตรงนี้ไม่ได้พูดมามั่วๆนะครับผมแปะลิงก์วิดีโอไว้ด้านล่างใต้คลิปให้รับชมด้วยนะครับก็เป็นคลิปวิดีโอที่เขาทำลายบล็อกแม่พิมพ์บล็อกหน้า2บล็อกนะครับแล้วบล็อกหลัง1บล็อกรวมเป็นทั้งหมด3บล็อกนะครับตอนนี้ปัจจุบันนะที่ผมเห็นมีทั้งหมด4นะบล็อกหน้านะก็จะมีบล็อกทองคำบล็อกทองแดงบล็อกผดบล็อกเข่าจุดนะครับซึ่งมันเกิดจากบล็อกเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามันเกิดจากการปั๊มไปเรื่อยจนบล็อกแม่พิมพ์เริ่มชำรุดเลยมีตำหนิเพิ่มขึ้นนะครับในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีเพิ่มเป็น 5-6 บล็อกแต่จริงๆโครงสร้างหลักบล็อกหน้ามีแค่2นะครับบล็อกหลังมี1บล็อกนะครับตำหนิบล็อกหลังจะเหมือนกันทั้งหมดทั้ง 200,000 เหรียญเลยนะครับจุดถัดไปนะครับรับชมตรงบริเวณตัวตัดหรือขอบตัดด้านข้างนะครับตรงคำว่าพระครูนะครับตรงสระอะนะครับจะมีร่องตัดเห็นเป็นร่องชัดๆ2ร่องนะครับตัวตัดที่ผมเคยเห็นนะตอน